ลาล่าหามาเล่าวันนี้จะพาไปรู้จักแมวสลิดตัวจริงเสียงจริงต้องมีตัว M อยู่กลางหน้าผากแมวลายสลิดเป็นลายยอดฮิตที่มีอยู่ทั่วมุมโลกแน่นอนว่าแมวลายสลิดไม่ใช่สายพันธุ์ของแมวแต่เป็นชื่อเรียกลวดลายบนตัวของน้องแมวนี่เองจุดสังเกตของแมวลายสลิดก็มักสังเกตได้ง่ายๆมักจะมีรูปตัว M อยู่กลางหน้าผากแบบนี้ครับและจริงๆแล้วแมวลายสลิดเป็นแมวในตระกูล African Wild Cat ที่มีจุดกำเนิดอยู่ที่ทวีปแอฟริกาสีของน้องแมวลายสลิดมีมากมายหลายสีไม่ว่าจะเป็นสีส้มสีเทา สลิดสีดำสลิดสีเงิน สลิดสีน้ำตาลและแมวลายสลิดหลากสี นิสัยของแมวลายสลิดทั่วไปนั้นมีความแตกต่างกันออกไปบางตัวมีความเป็นมิตรสูงบางตัวขี้กลัวบางตัวก้าวร้าวเชื่อได้เลยว่าแมวลายสลิดเป็นแมวที่คนไทยรักและเลี้ยงกันมาอย่างช้านานถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับชาวลาล่าแคทคลับด้วยนะครับ